สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลยค่ะ ลูกค้า Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ เพชรยนต์ของเราขายเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า และนะคะแหม่มบอกเลยว่ารถคันนี้ไมล์น้อยมากๆแค่ หกหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายในภายนอกในตัว ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าอ่ะ ตามแหม่มมาเลยจ้าสำหรับรถคันนี้นะคะก็จะเป็นบอดี้สีแดงนะคะ ลูกค้าแหม่มบอกเลยของเขาออกมาตกแต่งมาในแนวสเกิร์ตนะคะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับสเกิร์ตและกระจังหน้านะคะของเขาจะเป็นเส้นๆสีดำนะคะ ออกแบบมาบอกเลย ทรงสปอร์ตนะลูกค้าสวยงามจริงๆรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ไฟของเขานะคะก็จะได้เป็นไฟนะคะ multi reflector นะคะ ลูกค้า และในส่วนของยางนะคะ ยางนั้นก็จะได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ใช้ไปยาวๆกันเลยค่ะ และแม็กขอบ สิบห้า นะ รถคันนี้มันบอกเลยได้ไปแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแต่งอะไรค่ะ รถคันนี้สวยงามจริงๆลูกค้าสำหรับวัยรุ่นนะมันบอกเลยเหมาะมากๆ แล้วก็คุ้มสุดๆนะคะ รถคันนี้นะคะ ในส่วนของนะคะกระจกนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมปรับไฟเลี้ยวที่อยู่ข้างๆนะคะ สีขาวเนาะค่ะ มาพร้อมกับนะคะ ที่จับอันนี้ที่จับก็จะเป็นนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้า แหม่มซูมให้ใกล้ๆเนาะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Hatchback ห้า ประตูนะคะ ลูกค้า รถคันนี้แหม่มบอกเลยนะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำนะคะ ชนหนักจมน้ำนะคะ แหม่มบอกเลย การันตีได้เลยรถร้านเรานะคะ ถ้ามีการพลิกคว่ำแหม่มบอกเลยเอามาคืนได้เลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะ ข้างหลังนะคะ ก็จะมีตา Suzuki Swift นะคะ สีแดงนะคะ ลูกค้า และมีไฟท้าย แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มจะพาไปชมใน ในส่วนของที่เก็บสัมภาระก่อนดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เปิดให้ดูเลย เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตเปิดแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บของกันก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูในส่วนของ ที่ภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวสักครู่นะคะ ในส่วนนะคะที่เก็บสัมภาระนะคะของเขานะคะแหม่มบอกเลยเห็นแบบนี้เห็นรถเล็กๆแบบนี้นะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะมากนะคะ ลูกค้า แหม่มซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์ของเขานี่เลย ลูกค้าก็จะมีแม่แรงนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในรถกันบ้างดีกว่าค่ะเดี๋ยวตามแหม่มมาเลยค่ะ ขออนุญาตปิดแป๊บนึงนะคะ อึ๊บ อ่ะส่วนในของภายในรถนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะ ข้างในนะคะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มาตัดพร้อมกับคอนโซลสีดำนะคะ พวงมาลัยของเขานะคันนี้แล้วจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้า เกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะ ซี ดี ยู เอส บี พร้อมนะคะ แอร์จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะลูกค้า เบาะจะได้เป็นเบาะหนังค่ะ สีดำนะคะ ลูกค้าตัดกับด้ายสวยนะคะลูกค้า เดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูรายละเอียดนะคะสำหรับผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ สำหรับนะคะรายละเอียดของผู้โดยสารนะคะ ลูกค้า ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ภายในของเขานะแหม่มบอกเลยเห็นรถเล็กๆแบบนี้ กว้างนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ เรามาดูนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะมันบอกเลยห้องเครื่องของเขานะคะ เครื่องยนต์เขาแห้งสนิทนะคะ ลูกค้าไม่น้ำมันไม่เยิ้มนะคะ ลูกค้านี่แหม่มให้ดูเลยค่ะทั้งสองข้างเขาอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้า รถเรานะคะไม่มีการไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะคะพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้แน่นอนนะคะ ลูกค้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ลูกค้าก็สามารถมาพบกับแหม่มได้นะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ และอีกสาขาหนึ่งนะคะ ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้า หรือนะคะจะติดต่อมาได้นะคะ ลูกค้าที่เบอร์แหม่มโดยตรงนะคะ เบอร์แหม่มค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะคะ หรือจะมาพบกับแหม่มเลยนะคะ หรือจะ walk in เข้ามาก็ได้นะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ ก็ใช้เป็นเอกสารเป็น สาม อย่างนะคะ ลูกค้า หนึ่ง ทะเบียนบ้านนะคะ สอง บัตรประชาชน สาม statement และ สี่ สลิปเงินเดือนมาบอกผิดไป สี่ อย่างนะคะ ลูกค้า แต่ของเขาตอนนี้นะไม่ว่าตอนของเขาบอกเลยว่าตอนนี้เกียรตินาคินและธนาคารกรุงศรีนะคะ ลูกค้าไม่เอาไม่ใช้บัตรประชาไม่ใช้ทะเบียนบ้านแล้วนะคะ ลูกค้าพนักงานนะคะ บริษัทหรือพนักงานอิสระทั่วไปประกอบอาชีพว่าขายสักขอให้มีนะคะ หน้าร้านแล้วก็ชัดเจนนะคะ ก็สามารถสามารถมาซื้อรถกับเราได้นะคะ ลูกค้าก็วันใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแหม่มบอกเลยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ